ไปสุ่มดูอะเผื่อได้แบบพวกคูนิอามิไอ้พวกตัวสีแดงอะไรเงี้ย
ได้ได้ เฮ้ยเข้าอ่ะตึงเกิน โอเคครับผม สวัสดีครับผมทุกท่านด้วยนะครับนี่คือผมเอง เค เอส พี ดี ที วี นะครับผม แล้ววันนี้ผมอยู่กับใครครับ
Snooker Gamer ครับ
ใช่ครับผมโหคนดังคนเดิมนะอ่ะวันนี้เราอยู่กันในแบบของ Blue Lock
Blue Lock Rivals
Blue Lock อะไร เออ ใช่ โอเค วันนี้เนี่ยผมจะมาเริ่มสุ่มแล้วก็จะโดนหนึ่งหนึ่งกับคิริโตะคุงของเราเลยนะ Snooker Gamer เดี๋ยวเราไปสุ่มสไตล์กันก่อนแล้วกัน อ่ะเอาเลยมีห้าอันดูที่ผมจะได้อะไร ขอแค่ไม่ใช่ประตูอ่ะ ประตูสู้ไม่ได้อะ <laughs> เฮ้ย ได้ได้ฮิโรริตัวส่ง
นิว ตัวนี้ต้องต้องเล่นกับเพื่อนมันถึงจะเก่ง
ใช่ ไม่เอาครับไม่เอาเราจะมาหนึ่งหนึ่งกับคิริโตะครับจะเล่นตัวส่งไม่ได้ โอ้ยจิกิริตัวนี้เด็กตัวนี้วิ่งเร็วนะ
ใช่วิ่งเร็วมากเลยวิ่งเร็วสุดในเกมนี้นะ
ใช่ใช่แมวแมวครับสู้ไม่ได้ครับ อันนี้ฮิโอริอีกแล้ว เฮ้ยโอเลยในงาน
อยากส่งอยากส่งสปาอยากส่งสปินให้พี่จัง
เฮ้ยได้ได้คิงว่ะใครวะ
เฮ้ยบาโนพี่โคตรโกงตัวนี้
เออ
หนึ่งหนึ่งเดือดอ่ะ
โอ้ได้ได้อุ้ยได้ตัวนี้เฉยเลยทุกคนอีกผมเล่นไอดีลองผมแม่งสุ่มไม่ได้เลยอะเดี๋ยวต้อง ตอนนี้ผมจะมาสุ่มวันนี้แล้วนะคนโฟร์อะโฟเออโอได้ puzzle เหมือนเดิม ต้องเลือกก็โฟ Demon Wing อ๋อเลือกไม่ได้ โอเค โอ้ puzzle สองอันซ้ำโอ้ puzzle สามรอบอะไรวะเนี่ย เกม
แค่เกมมันเกลือ
<laughs> เออโอ้ puzzle สี่รอบ โอ้โห สุดยอดจริงเลยวะ
เอาดี
เออสี่รอบติด เฮ้ยได้ lightning
เอส
โอเค มาขอบวกแล้ว
พี่เลือกทีมพี่เลือกทีมมันเดี๋ยวผมเลือก
ได้ได้พี่ทีมสีน้ำเงินแล้วกัน
นี่ แล้วผมสีเหลือง พี่ก่อน
มาเลย บอกเลย
พี่กด V ดู พี่กด V ดู
ได้ได้โอ้ยเอ้ย กดไม่ทัน
ไป
สู้สู้กันไปเลยนะ สู้กันไปเลย จริงจังไปเลย เฮ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว เฮ้ย ผมโดน ผมโดน เฮ้ย รับได้ สวย เฮ้ย เอาโหมันปลาอะไรครับเนี่ย เอ๊ะสรุปประตู <laughs> สรุปประตูโกผมอยู่ฝ่ายชิโตะเนี่ย
ผมซื้อ ผมซื้อตัว ผมซื้อ ผมซื้อไอ้ตัวฝั่งพี่มาแล้ว
ไม่ผมกดบีไม่ได้วะหมายว่า skill ไม่พอวะ
ถ้าเกิดเป็นเรื่องถ้าเกิดเป็นเรื่องการหนึ่งหนึ่งเนี่ย ผมมั่นใจว่าผมเก่งที่สุดในญี่ปุ่น
โอ้โห
แค่อย่างเดียวอ่ะ
เบียวเกินเฮ้ยไม่เข้า เกือบเข้าเมื่อกี้ ได้เวลา เยสไปแล้ว มาได้เวลาคิงอิมแพค โอ้แรงหมด อุ้ยโอ้ไม่เข้ากดอะกดอันนี้ไป
หน้าเงยหน้าด้วยพี่เงยหน้าด้วย
อ๋อกดโอ้โหผมโดน
แห้ง
<laughs> เออเอาเวคนิ่งสุ่มที่ใคร โอ้คิริโตะได้เลยสวยละ โอ้แล้วประตูโกแม่งโยนมาให้โอ้โหโคตรเหี้ยเลย
ผมบอกแล้วผมซื้อผมซื้อประตูมาแล้วผมซื้อประตูพี่มาแล้ว
<laughs>
ผมยิง
โอ้ยแย่แล้ว
ถ้าผมยิงเองมันจะสงบสุขกว่า
<laughs> คน เฮ้ยเข้าปะเนี่ยเฮ้ยไม่เข้า เฮ้ยเอาแล้วประตูโกมันโยนมาให้คิริโตะอีกแล้วทุกคนดูดิ ประตูโกเลี้ยนเกิน <laughs> เฮ้ย เฮ้ยไม่เข้า มาได้เวลา
เอาไปพี่เอาไปพี่
เฮ้ย โอ้ยโอ้โหโดนแย่งว่ะทุกคนผมยังเล่นไม่ค่อยเก่งนะทุกคนในครั้งแรก ไม่ ประตูโกอึดเกิน
ประตูประตูอื่นหรือผมยิงกากวะ
ยายายา
เหนื่อยไม่มีแรงวิ่ง
เฮ้ยคิกอิมแพค อุ้ยโอ้โหมันไม่แรงเลยทุกคน
ต้องโยนต้องต้องเงยหน้านิดนึงพี่ต้องเงยหน้า
เฮ้ย
เฮ้ย มันไปแล้ว
ไปแล้วได้เวลาลุยหนึ่ง ลุยเดียวลุยเดียวครับลุยเดียว แต่ไม่มี skill ยิงว่ะทุกคน
ไม่ ไม่
เรียบร้อยครับผมประตูแรก เย้แค่ครั้งแรกก็เอา <laughs> เต้นเลย
ถ้าเกิดว่าเต้นแล้วมันจะเป็นยังไง สงสัยพี่ไม่เดินอยู่ห้องสนุกเกมเมอร์แน่
เฮ้ย เฮ้ยแย่แล้ว
ถ้าเกิดโดนเต้นใส่เขาจะเก่ง
<laughs> โอ้โหไม่จริงว่ะแย่จริงว่ะ เฮ้ยแย่ละแย่ละ
ผมคลั่งแล้วผมคลั่ง
ไปผมไป แต่ผมยิงเลยไงอุ้ยเกือบเข้าโอ้โหเสียดาย
โดมันยิงแรงพี่แบบแบบเอ้ยเอา
เอาประตูโกเออ
ไอ้โกแม่ง โอ้โกโดนซื้อ
<laughs> เรียบร้อย โฟไงโฟ
ชิบหายแล้วเวลาจะหมด
เต้นเลยเต้นเลย
เฮ้ย
<laughs>
เวลาจะหมด ถอยไปผมไม่มีเวลาแล้ว
เฮ้ย ยาเรียบร้อยผมชนะไปทุกคน
ไม่เลย
ตาแรกเดี๋ยวตาที่สองให้แก้มือเมื่อกี้คุณสอนผมอยู่ไงก็ไม่นับแล้วกัน
แต่ว่า
เออ
นายหญิงในเกมนี้มันไม่ค่อยเก่ง
พี่ชอบใส่
พี่พี่ทางนี้
เออเร็วเลยลืมบอลลืมบอลชิบหายละ
ผมวิ่งนะ อันหนึ่งหนึ่งผมเก่งที่สุดใน
อ๋อไม่ เฮ้ยผมโดนประตูแรกเลยวะเนี่ย เรียบร้อยเดี๋ยวประตูแรก
ผมซัดก่อนเลยถึงประตู
ได้ได้เดี๋ยวผมเอาคืน
นี่ผมแดบด้วยผมแดบ
เย้เย้เอาเอามามาปึ๊บ อืมมาดิ เดี๋ยวผมยิงไง เรียบร้อย
ระยะระยะยิงของพี่คือครึ่งสนาม
เออใช่ผมคือราชาไอ้น้อง
โคตรเดียวเลย
<laughs> ไอ้กาก
โอ้ไอ้ขา
<laughs> ไม่ อินไงอินโลอินโล
อินโลอินโล
เออ
เดี๋ยวนะ ยูกิมิยะผมโอ๊ยชื่ออะไรละ
อุ้ย หุบปากไปซะไอ้กากเอ้ย ดีเดี๋ยวเวลาแปลงร่างน้อง
เฮ้ย
อ๋อ
มันโต
ใช้อะไรได้วะบี
เออบีมันต้องมีเพื่อนอยู่ทีเดียว
อ๋อจบแล้ว ผมยิงเลยแล้วกัน โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
อุ้ย
ไม่ให้ไม่ให้
วิ่งไปไกล
โอ้โหแล้วโดนตีมาทำอะไรไม่ได้ทุกคน
เพราะว่ามันไม่มีไม่มีเพื่อนอีก
ใช่
เอ้ย
ยิงกันนี้เลยแล้วกันปึ๊บอุ้ยเราได้เกินไปเกินไป โอ้โหเรียบร้อยละโอ้โหไปไกลเลย
ใช้แล้วไม่ยังเหนื่อยอ่ะ
ได้เลยได้เลยโอ้โหกดอันตีมาไม่มีอะไรเลยครับบาโล
ไปไป ฉันไม่มีเวลาแล้ว นี่ไงอินอยู่
อุ้ยเข้าโอ้เรียบร้อยเลยโดน เฮ้ยสวยแล้วทุกคน โอ้ยแปลงร่างอันตีตกอยู่ที่
บอล ไฟสตรีทดิบเบิล
โอ้สวยแล้วสวยแล้วทุกคน
แล้ว
ไม่
ผมวิ่งผมแล้วผมยิง ไกโรช็อต
สวยสวย
เพราะว่าถ้าเกิดผมยิงมันจะสงบสุขกว่าไงล่ะ
<laughs> โอ้โหเข้าด้วยสามศูนย์